คุณเคยเจอสถานการณ์ที่อุบัติเหตุเดียวกลับทำให้ใจคุณสั่นแรงเกินห้ามใจไหม ในเสี้ยววินาทีสิ่งที่ไม่ควรเกิดกลับดึงเราสองคนเข้าหากันอย่างแรง ฝุ่นควันกลิ่นยางไหม้และหัวใจที่เต้นรัวทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ คุณจะทำอย่างไร เมื่อความใกล้ชิดจากอุบัติเหตุกลายเป็นสิ่งที่ห้ามใจไม่ได้ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดและคุณจะรู้ว่า บางครั้งเหตุการณ์ที่ดูเหมือนอุบัติเหตุอาจเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป อากาศ ฉันดึงพวงมาลัยแรงเพื่อหลบ แต่รถกลับสไลด์ไปชนขอบฟุตบาทอย่างแรง ร่างของเขาพุ่งเข้ามาใกล้ฉันราวกับแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน กลิ่นยางไหม้และควันไอเสียฉุนเข้าจมูก มือเราสองคนชนกันในความมึนงง สายตาเขามองฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น ความเงียบปกคลุมรอบตัวจนเสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจน ฉันรู้สึกถึงความร้อนจากร่างกายเขาที่ชิดเข้ามาใกล้ มันเป็นความใกล้ชิดที่ไม่ควรเกิดแต่ก็ไม่อาจถอยออก มือของเขาแตะมือฉันช้าๆ แต่สัมผัสนั้นกลับทำให้ฉันสะดุ้ง หัวใจเต้นรัวและสมองแทบไม่ประมวลผลอะไร สายลมพัดแรงผ่านเส้นผมของเรา กลิ่นเหงื่อและยางไม่ปะปนกัน โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน เหลือเพียงความรู้สึกนี้ที่ดึงเราสองคนเข้าหากัน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมใจถึงเต้นแรงขนาดนี้ ร่างกายเหมือนถูกล็อกไม่สามารถขยับหนีไปไหน แต่ในความสับสนและความกลัว กลับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ห้ามใจเราไม่ให้แยกจากกัน แม้เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ฉันก็รู้ว่าชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างของเขายังอยู่ใกล้ฉันอย่างไม่อาจถอย สายตาของเราแลกเปลี่ยนความหวาดกลัวและความปรารถนาในเวลาเดียวกัน ลมหายใจร้อนแรงปะทะแก้มของฉัน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออกมา ฝุ่นควันยังลอยฟุ้งทำให้ทุกสิ่งรอบตัวพร่ามัว เสียงรถที่ผ่านไปบนถนนเงียบเหมือนอยู่ไกลแสนไกล แต่เสียงหัวใจเราดังก้องอยู่ในหูฉัน มือเขายังคงจับมือฉันไว้แน่น ราวกับไม่อยากให้ฉันหายไปจากสายตา ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากร่างกายเขา ความใกล้ชิดนี้ทำให้ฉันสับสน ระหว่างความกลัวกับความตื่นเต้น เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบตัวเรา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและความวิตก แต่กลับมีประกายบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น มันทำให้ใจฉันสั่นไหว เหมือนถูกดึงเข้าสู่สิ่งที่ไม่ควรเกิด เสียงฝีเท้าของคนที่วิ่งเข้ามาใกล้ ทำให้ฉันสะดุ้งและตระหนักว่าเรายังอยู่กลางถนน แต่แม้จะรู้ว่ามีอันตราย ฉันกลับไม่อยากปล่อยมือเขา ความใกล้ชิดนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เราทั้งสองไม่สามารถหักห้ามใจได้ ร่างกายเราชิดกันมากขึ้น หัวใจเต้นรัวและลมหายใจปะทะกัน ในความมืดมิดและกลิ่นควัน ฉันสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดที่เหนือกว่าเหตุผล ทุกอย่างรอบตัวเหมือนจางหายไป เหลือเพียงความรู้สึกนี้ที่ครอบงำ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนฉันเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงอุบัติเหตุหรือเป็นการบังคับชะตากรรม สายตาของเขามองฉันด้วยความตกใจและความเข้าใจ ในเสี้ยววินาทีนี้ทุกอย่างเหมือนถูกเปิดเผย และฉันรู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปเป็นเหมือนเดิม สายตาของเรายังคงสบกันอย่างแน่นหนา แต่รอบตัวเต็มไปด้วยฝุ่นควันและกลิ่นยางไหม้ ฉันรู้สึกถึงความร้อนจากร่างกายเขาที่ยังชิดใกล้ แต่ขณะเดียวกันก็สัมผัสถึงความเปราะบางและความหวาดกลัวในตัวเขา เสียงรถที่ผ่านไปบนถนนแผ่วเบาลงเหมือนจางหาย แทนที่ด้วยเสียงหัวใจเราสองคนที่ดังรัวจนเกือบขาด ลมหายใจสั้นและร้อนแรงปะทะใบหน้าฉัน ความใกล้ชิดนี้ทำให้ฉันรู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว ฉันอยากจะขยับตัวออกแต่ร่างกายเหมือนถูกล็อกไว้ มือเขายังคงจับมือฉันแน่น แรงกดนั้นไม่แรงเกินไปแต่เพียงพอที่จะทำให้ใจฉันสั่น เหมือนเราสองคนถูกดึงเข้าหากันด้วยแรงที่เหนือความเข้าใจ สายตาของเขามีแววสับสนปนความหวาดกลัว แต่ในความสับสนนั้นมีประกายบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น เหมือนเขาพยายามบอกฉันด้วยสายตาเดียว แต่ฉันก็ไม่เข้าใจเต็มที่ เสียงฝีเท้าของผู้คนที่เข้ามาช่วยทำให้ฉันสะดุ้ง รอบตัวเริ่มมีความเคลื่อนไหว แต่ฉันกลับไม่อยากปล่อยมือเขา ความรู้สึกนี้แปลกประหลาดและทรงพลังเกินกว่าจะหักห้ามใจ สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้า แต่หัวใจกลับร้อนรุ่มเหมือนไฟลุกไหม้ ฉันได้ยินเสียงเขาพูดเบาๆ แต่เสียงนั้นเหมือนกระซิบเข้ามาในใจ และทุกคำพูดกลับทำให้ฉันใจสั่นยิ่งขึ้น ฉันพยายามสลัดความคิดที่ไม่ควรเกิด แต่ทุกความคิดถูกแรงดึงดูดนี้บดบัง ร่างกายเราชิดกันแน่นขึ้น ความอบอุ่นและความใกล้ชิดทำให้ฉันสับสน ฉันไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนี้คือความกลัวหรือความปรารถนา ฝุ่นควันยังฟุ้งอยู่รอบตัว แต่ฉันเริ่มสังเกตรายละเอียดเล็กๆ รอยขีดข่วนบนรถจักรยานยนต์ กลิ่นน้ำมันและยางไหม้ที่คละคลุ้ง เสียงแตรและเสียงสติกเกอร์รถที่ลั่นในระยะไกล ทั้งหมดทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ถูกหยุดเวลา เขาก้มหน้ามามองฉัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความเปราะบางพร้อมกัน เหมือนเขารู้ว่าเราสองคนกำลังล้ำเส้นบางอย่าง แต่กลับไม่ถอยหนี แรงดึงดูดระหว่างเราสองคนกลับแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากมือเขาที่จับมือฉัน แต่ละจังหวะทำให้หัวใจฉันสั่นไหว เหมือนทุกเสี้ยววินาทีถูกบีบอัดเป็นความตึงเครียด และฉันก็ไม่สามารถหนีจากมันได้ เสียงฝีเท้าที่เข้ามาใกล้ทำให้ฉันรับรู้ถึงความเป็นจริง แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองต่อเหตุผล ความกลัวและความตื่นเต้นสับสนรวมกัน เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหายไป เหลือเพียงความรู้สึกระหว่างเราสองคน เขาเริ่มพูดเบาๆอีกครั้ง คำพูดนั้นแผ่วเบาและเปราะบาง ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ และในขณะเดียวกันความปรารถนาบางอย่างก็เติบโตขึ้นในใจฉัน ฉันพยายามสะกดใจตัวเอง แต่แรงดึงดูดระหว่างเราเหมือนคลื่นทะเลที่ไม่อาจต้าน ร่างกายเราชิดกันแน่นขึ้นทุกขณะ หัวใจเต้นรัวและลมหายใจปะทะกัน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเกินกว่าคำอธิบาย ฝุ่นควันเริ่มจางลงแต่กลิ่นยางไม่ยังคงติดอยู่ในจมูก ความใกล้ชิดนี้ทำให้ฉันตระหนักว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุ เหมือนชะตากำลังดึงเราสองคนเข้าหากัน แรงดึงดูดที่ห้ามไม่ได้ทำให้ฉันสั่นและใจเต้นแรง ร่างกายเรายังคงชิดกัน แต่ละจังหวะของหัวใจเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตกอยู่ในห้วงเวลาใหม่ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มพร่ามัว เสียงรอบข้างแผ่วเบาลง เหลือเพียงหัวใจเราและแรงดึงดูดที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ฉันเริ่มสังเกตความละเอียดเล็กๆรอบตัว หยดเหงื่อที่ไหลบนหน้าผากเขา เส้นผมที่สยายไปตามสายลม แววตาที่มองฉันด้วยความหวาดกลัวแต่ก็เต็มไปด้วยแรงดึงดูด สิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันแทบไม่สามารถคิดอะไรนอกจากความรู้สึกตรงหน้า แรงดึงดูดนี้ไม่ใช่ความรักที่เคยรู้จัก แต่เป็นสิ่งที่เหนือความเข้าใจ เหมือนชะตากำลังทดสอบใจเรา ฉันรู้สึกถึงแรงที่ดึงให้เราชิดกัน และรู้ว่าไม่มีทางหนีจากมันได้ ในเสี้ยววินาทีหนึ่งฉันเห็นรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าเขา มันไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของความตกใจและความทรงจำ ความรู้สึกนี้ทำให้ฉันสะดุ้งและใจเต้นแรงยิ่งขึ้น เสียงหัวใจเราสองคนดังท่วมทับทุกเสียงรอบตัว ร่างกายเรายังคงชิดกันแน่น และฉันรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปเหมือนเดิม ความใกล้ชิดและแรงดึงดูดนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งสองไม่สามารถหักห้ามใจได้ ฉันพยายามหายใจลึกๆ แต่ลมหายใจกลับติดขัดจากความตื่นเต้น สายตาของเขายังคงมองฉันไม่กระพริบ เหมือนกำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่ฉันไม่สามารถเข้าใจเต็มที่ ฝุ่นควันและกลิ่นยางไม่ยังคงรบกวนจมูก แต่ความรู้สึกระหว่างเราสองคนกลับเข้มข้นขึ้น หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกมา แรงดึงดูดระหว่างเราทั้งสองทำให้โลกภายนอกหายไป เหลือเพียงความรู้สึกและแรงที่ครอบงำ ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากมือเขาอีกครั้ง เหมือนทุกจังหวะถูกขยายเป็นความตึงเครียดสูงสุด ฉันไม่สามารถถอยออกจากความใกล้ชิดนี้ได้ และรู้ว่าทุกสิ่งกำลังมุ่งไปสู่จุดที่ไม่สามารถคาดเดา สายตาของเขามองฉันเต็มไปด้วยความสับสนและความปรารถนา แต่ในความสับสนนี้ก็มีบางสิ่งที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ใจฉันสั่น และทำให้ฉันรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตเราตลอดไป ฝุ่นควันและกลิ่นยางไม่เริ่มจางลง เสียงรถบนถนนค่อยๆกลับมาดังเป็นปกติ แต่ความเงียบสงัดยังคงเหลืออยู่รอบตัวเรา เหมือนโลกเพิ่งหยุดหมุนและเริ่มหมุนใหม่อีกครั้ง เขายังคงยืนใกล้ฉัน สายตาของเราสบกันอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ความตกใจ แต่เป็นความเข้าใจบางอย่างที่ไม่ต้องเอ่ยคำพูด แรงดึงดูดระหว่างเราลดลงเหลือเพียงความอบอุ่น และความใกล้ชิดที่ไม่ทำร้ายแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ฉันถอนหายใจเบาๆรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในใจ มือของเขาค่อยๆปล่อยมือฉัน แต่แรงกอดจากสายตาและรอยยิ้มยังคงอยู่ เหมือนเป็นคำสัญญาที่ไม่ต้องพูด เขาเอ่ยเสียงเบา คำพูดนั้นไม่มากแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ และฉันตอบรับด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองเรารู้ว่าเหตุการณ์นี้เปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรา แต่ไม่ทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง เรายืนอยู่ท่ามกลางถนนที่เริ่มสงบ แต่หัวใจยังเต้นแรงจากความตื่นเต้น ฝุ่นควันจากอุบัติเหตุเป็นเพียงเงาของความทรงจำ สิ่งที่เหลืออยู่คือความเข้าใจและความอ่อนโยนระหว่างเรา ฉันก้าวถอยออกเล็กน้อย เขาก็ถอยออกตาม แต่สายตาเรายังคงเชื่อมต่อกัน และในเสี้ยววินาทีนั้นฉันรู้สึกถึงความสงบและความอบอุ่น ราวกับทุกอย่างถูกปรับสมดุลแล้ว เสียงรถเสียงลมและความเงียบรอบตัว ผสมผสานกลายเป็นบทเพลงเบาๆของความเป็นจริง เราเดินออกจากถนนนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกใหม่ ความตื่นเต้นความหวาดกลัวและแรงดึงดูดถูกเก็บเป็นความทรงจำ แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความสงบ และความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เราสองคนแลกเปลี่ยนรอยยิ้มอ่อนโยนอีกครั้ง แล้วต่างคนต่างก้าวไปบนเส้นทางของตัวเอง แต่ใจเรายังคงเชื่อมต่อ และทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์นั้น จะมีรอยยิ้มบางๆและหัวใจที่เต้นแรงอย่างอบอุ่น ราวกับชะตากำลังย้ำเตือนให้รู้ว่า บางครั้งอุบัติเหตุอาจนำพาเราไปสู่สิ่งที่ไม่คาดคิด แต่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่แท้จริง